พี่น้องวัสดีค่ะมามามาตัดอังุ่นมีอินฟฟเดี๋ยวสแกนนหครับตัวนึ่งตีเฟสตีเอ็กเตนอะไรนะวันดีตีคำเฟอร์เอ็กที่เดียวโอ้ยเดีสแกนหาเิม Det falder. De er yeah. si? mm. det måne? Ja. Se. Det falder. Mm. Nej, det er godt. Det er godt, det der. Hvorfor hun ikke blokker den? Det kan jeg Du kan godt se omkring her. kom her. kom her. Langsomt. Ja, ja, ja. Jeg drejer selv, Ole. Du skal ikke snakke nu, som het. Du kan godt fortælle. Hvad det er det for nogen? Du kan godt snakke og fortælle. Ja ja. Hvad det er det for nogen? Det er bønder. Det er her vi går i nu. Kun, uh, når man lærer at klippe, det er ikke kun og uh, stå helt stille. de skal være uh, kamera helt ondt. De kan godt se forskellige ting omkring dig. Ja, ja, Når man, når man kun uh, står stille, det er køligt at klippe uh, klip, eller sådan noget, ikke? Når man lægger det roligt, uh, หน่อไม้ฝรั่งนะคะอันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งค่ะคุณคสามาก็ออกซิมซันได้ full dia suka lock dan ya Pak go go op film tu dah plumber yeah. atau macam mana dia ikke nogen der. Nå, er de nå, nå, Ja, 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 ja. ja, ja. Hvor mange minutter er nu? Jeg skal se. Det skal ikke så meget. Det kan se her. Der er minutter. Op der. Og, og fortæl dem, hvad er det for noget? Er det blommer? Er det blommer? Er du dansk eller ikke dansk? Er det blomme? Hvad hedder det? Jeg ved det ikke. <laughs> Jeg ved sgu <det> ikke. Kom over, hvor kom vi nu til dig? Giv mig. Tak. Åh, hvad fanden er, de hedder, de der? Jo, Mark. Oh, no, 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 no. Pussar. Jo, i Løren. De hedder Mirabella. อันนี้ดำแล้วนะคะอันนี้อันนี้สีแดงดกมากค่ะดกมากแล้วลูกใหญ่นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าลูกเล็กนะคะลูกใหญ่น่ากินมากดูคะ่ะลูกใหญ่น่ากินมากสุดยอดเลยคะ่ะทุกคนพี่เพื่อนเพื่อน,นดูคะ่ะดูคะ่ะโอ้ยแสงตะวันพี่น้องข้าตาเห็นไหม <c oughs> คงยังไม่เห็นหรอกเพราะว่าแสงตะวันเข้าตานะคะทุกคนยังไคะมันดกแล้วลูกใหญ่มากดูสิน่ากินอนะเดี๋ยวจะเอาสักหน่อยบรรยากาศดีมากะคะ่ะทุกคนตอนนี้ร้อนมากนะคะร้อนจริงๆไม่ต้องดูบนต้นก็นได้นะคะ นกนี่ค่ะกิ่งมันเอ่อกิ่งมันมันห้อยลงมานะคะเขาก็ตัดทิ้งก็ดูแค่ลูกที่ยังไม่แก่มากยังใหญ่เลยนะคะอันนี้เขาไม่กินกันนะคะคนที่นี่้ <c oughs> ุนตัดไอ้หุุนกลับบ้านด้วยค่ะแต่มัน มันร่วงหมดมัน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 ,มนบะแสไม่ได้ดองนะคะสะออนพุทธามากค่ะพี่น้องโอ้ยนาะงหอยสะ,สะออนกิ้งผุนไหมคุณกิ้งผุนมันดกหลายโอเคค่ะพี่น้อง FC ทุกทานขอจบคลิปไ้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ช่วยกดกไลค์กดซับสไคร์กดติดตามให้นันทิดาลาปองแฟมิเลียนด้วยนะคะขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนคลิปธรรมชาตินะคะพามาดูสวนผักวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ